นมัสการค่ะ พระอาจารย์ หนูยังไม่เบาไม่โง่เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
อืมทำไม
เอ่อ วันแรกรู้สึกถึงความเบาได้พอวันที่สองวันที่สาม นั่งสมาธิต่อหน้าพระอาจารย์แล้วมีนิวรณ์ค่อนข้างเยอะแต่ก็แค่รู้รู้การแสดงของมันแล้วก็ให้มันผ่านไปอะค่ะ
อืม
ก็พอจบแล้วก็ไม่เป็นไร เป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็
ไม่เบาเหมือนเขาเลยอ่ะ
ได้ได้คุยกับพี่ชมพู่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ได้เบาเหมือนคนข้างหน้าข้างหน้าเลย รู้ไหมทำไมถึงไม่ยังไม่เบา
หนู เพราะว่าจิตไปทำงาน ไม่ให้มันทำมันก็ทำ
ไม่ไม่ใช่เลยเพราะเรายังไม่โง่เหมือนเขา
ใช่ค่ะหนูยังไม่โง่เลย
ต้องโง่ โง่แล้วจะเบา
ค่ะ ใช
แต่ข้างห่น้าเขาโง่ก็ถึงเบาเราต้องยอมโง่นะ
ค่ะ
อย่าทำอย่าจำอย่าคิด
อืม
อย่าหมายอย่าให้ค่าอย่าอยาก
ค่ะ
นั่นแหละเราจะเข้าถึงธรรมชาติของความเบา ไปทำการบ้าน ต่อนะ
ค่ะ
แนวนี้แหละฝึกไปหรือไม่ก็ไปข้ออื่นต่อไป ถ้าต้องการให้เข้าถึงจริงไปอยู่ธรรมะสักเจ็ดวัน
ค่ะหนูอยากอยู่สักสามสิบวันเลยค่ะ ถ้ามีโอกาส
<laughs>
ค่ะเพราะมันเยอะเหลือเกิน
ใช่ ถ้าว่างก็ไปได้
แต่แต่
ใช่
พอรู้ว่ามันจะทำเนี่ยค่ะหนูก็ไปดูไอ้ตรงนั้นนะคะมันมันก็ดีขึ้นนะคะรู้ไอ้ตัวอยากทำ
เราฝึกแบบนี้มาเยอะแล้วไง
อืมค่ะ
มันยากที่เราจะ ถอนออกมาเพราะเรายังไม่ให้รู้เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
รู้ไหมไอ้ตัวที่ดูน่ะ มันคือตัวธรรม
อืม
ตัวดูก็คือตัวธรรม
ค่ะ
มันไปดูการกระทำจริงมันไปดูธรรมแล้วมันก็ดูที่จะทำเนี่ยมันก็จะเป็นสัมผัสเบา
ใช่มันไม่เบา
ๆมันต้องสัมผัสให้เบาและดูการกระทำเขาโดยที่ดูเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องตั้งใจดูแต่เบื้องต้นเราต้องฝึกรู้ให้เบาก่อน ด้วยการสัมผัสเบาๆที่กลางอก แล้วก็ดูที่กลางอกไม่ต้องย้ายไปดูที่อื่นดูตรงนี้เนี่ย เอารู้แต่ว่าที่กลางอกเบาๆแล้วก็รู้กายกระเพื่อมเบาๆรู้ลมกระเพื่อมเบาและเห็นอาการของใจเบาๆมันอยู่ที่เดียวกัน แต่รู้มันเบาอยู่แล้วแต่เห็นการกระเพื่อมของใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ตามออกไปข้างนอกนะ
ค่ะ
ตามข้างนอกมันหนักแล้ว
ค่ะ
อยู่ข้างในเนี่ยกายกระทำใจกระทำรู้ก็รู้อยู่
ค่ะ
มันรู้อยู่ที่เดียวเนี่ยเราไม่ต้องย้ายที่ การย้ายที่ต้องใช้สังขารแล้ว
ค่ะ
เราตามรู้ตามรู้และขณะที่ตามรู้ก็เหมือนเงาตามตัว
ค่ะ
สังขารตรงไหนไปไหนรู้ก็ตามไปด้วยมันขยับไปกับสังขารนี่ถ้าเราเอาสังขารไว้ในนี้รู้อยู่ตรงนี้มันไม่ขยับไปไหนนั่นคือจุดเกิดดับของที่นี่
ค่ะ
ไม่ต้องไปไกลเกินตัว
พอรู้เบาๆไปสักพักความคิดมา แล้วมันเหมือนมันดึงลง ไป
เรายังมีฐานของรู้พอไงถ้าไม่ฐานของรู้ไม่ต้องดึงไปมันแล้วไม่ต้องดึงดึงมันมา
แต่อืม ค่ะ
เรารู้อยู่กับที่ความคิดมันผุดออกไป
อืม
เราไม่ต้องตามไปแล้วมันจะไปไหนก็เรื่องของมันแค่ขยับออกมา
อืม ค่ะ
และเมื่อขยับตรงไหนความคิดมันผุดออกมาจากตรงนี้ทุกครั้ง
ใช่
เกิดตรงนี้
ค่ะ
แต่ไม่ต้องตามไปแล้วดูขณะเกิดไม่ต้องมาดูมันดับ
ค่ะ
ดูตัวเกิดตัวจะเกิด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 ผุดผุดผุดขึ้นผุดขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจตัวดับเพราะมันออกไปมันก็ดับแล้ว
อืม
ดูขณะ
อืม
จี้อยู่ที่ตัวเกิดผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นขณะที่ผุดขึ้นน่ะตัวนั้นน่ะคือตัวดับของมัน
ค่ะ
เอาไว้สั้นอีกนิดนะ กระชับอีกนิดหนึ่ง
ได้
และก็ไม่ต้องเก่งรู้ไม่ต้องเพ่งรู้ ฝึกสัมผัสให้โง่ให้ได้ที่สุดเอารู้เดิมเดิมเดิมก็คือรู้ที่ไร้เดียงสา
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่นน่ะ โง่ก่อนแล้วจะทำให้เราเข้าถึงความเบาได้ เราต้องปรับเพราะเราฝึกแบบนี้มานานแล้วไง
ค่ะ
ต้องปรับใหม่ ยากสำหรับคนที่เคยฝึกแบบเดิมๆมา
อืม
แต่พวกคุณป้าคุณยายเนี่ยไม่เคยฝึกมาพอจับแล้วสัมผัสได้เลย นั่นแหละ ดังนั้นคนที่ฉลาดเนี่ยฝึกยาก เพราะไปติดของเก่าๆเหมือนน้ำชาล้นถ้วยใส่ไป
อืม
ก็ล้นออกหมดมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ต้องล้างให้หมดเพราะอาตมาสอนธรรมชาติของปัจจุบัน
ค่ะ
ไม่มีรูปแบบเอารูปแบบของโยมนะมาปรับให้เข้าถึงธรรมชาติของความว่าง
อืม
เมื่อรู้มันว่างมันมีความจำเนี่ยอะไรใส่เข้าไปมันสัมผัสได้หมดเหมือนน้ำชาที่มันมีอยู่ในถ้วย
อืม
นั้นความรู้เห็นที่เรามามันทำมันเคยชินต้องทิ้งให้หมด แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำกลับไปไปทำได้แต่เบื้องต้นของการรู้ ต้องให้เข้าถึงธรรมชาติจุดนี้ก่อน จะได้มีคำพูดเบาๆเหมือนคุณป้าคุณยายค่ะ
ขอบพระคุณค่ะหนูจะพยายามโง่ให้ถึงที่สุดเลย
ที่สุดของความโง่คืออะไร
ค่ะ ที่สุด
คือความเบา
ความเบาค่ะ
ถ้ารู้ว่าเบานั่นแหละแสดงว่าเริ่มโง่แล้วแหละ
เริ่มโง่ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ก็สามวันตอนแรกที่มาก็ คือที่เคยฝึกมาเจ็ดวัน ก็เหมือนจะมีความตั้งใจสูง วันแรกก็หลับหลับตื่นวันที่สองก็ปวดหัวนิดหน่อย เพราะ ฟังจากที่พระอาจารย์ก็พยายาม พยายามทิ้งของเก่า คือปวดหัวมันก็มีกังวลนิดๆว่าเดี๋ยวจะฟังรู้เรื่องแต่สุดท้ายก็ ช่าง ช่างมัน
อืม
มันจะปวดหัวจะได้หรือไม่ได้ก็ก็ช่างมันแค่รู้
อืม อืมอืม
พอคิดได้อย่างนี้วันวันที่สามวันนี้ มันเหมือน มันเหมือน มันไม่มีอะไร แล้วก็ ช่วงเช้าไปคุยกับคุณผู้นิดหนึ่ง คือมันมีคำหนึ่งที่จิตก็บอกว่าเจอที่พระอาจารย์บอกว่าหลวงปู่ดูว่า เจอตัวรู้ให้ทำลาย ผู้รู้ ผมก็ไปคุยคุยคุยแล้วคุณผู้บอกว่า ทำลายผู้รู้ผมใช้คำว่าจับพยาน
อืม
คุณผู้บอกว่ามันเป็น เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะอ้าวก็มันไม่มีแล้วจะไปทำลายอะไร
อืม ใช่ไหม เราไปตั้ง
แต่ละแต่ละดูทางเนาะชิดบอกไม่ไม่ได้ว่าคุณผู้นะอันนี้หมายถึงว่า
มันไม่มีตั้งแต่แรกจะต้องมาทำลายทำไม
เอา ไม่ปัญหาอะไร คืออะไรมันประมาณประมาณนี้อ่าแล้วก็
อืม
แล้วก็นิ่งๆเสร็จแล้วมีเกร็ดเล็กนิดหนึ่งเมื่อเมื่อเช้าอาจารย์นำภาวนา
อืม
มันก็รู้ว่ามันก็ดับบ้างไม่ได้บ้างหลับหลับตื่นตื่นภวังค์ง่วงเรื่องอะไรแบบแต่ก็รู้กลับมารู้แต่ว่าความแตกต่างคือว่า
อืม
ผมไม่พยายามปฏิบัติผมแค่รู้
อืมดี
คือมันจะหลับมันจะภวังค์อะไรก็เรื่องของมันไม่ได้เกี่ยวผม
มัน ธรรมชาติของมัน
เพราะก็พบ
มันหลับมันหลับเดี๋ยวก็ตื่นนะ
ใช่ใช่ มันก็สับประงกอะไรบ้างคือมันมันปนมั่วไปหมดเสร็จแล้วมันมา ช่วงสุดท้ายเนี่ยถ้าอาจารย์บอกจะคลายสมาธิอ่ะ มันดัน ใจใจบอกอาจารย์ต่อสักสิบห้านาทีเลย คือมันเริ่มเริ่มมาคิดแต่ก็พอมันนึกอีกทีก็ช่างมันแล้วเราค่อยคลาย
อืม
คือสรุปเราไป บังคับหรือควบคุมอะไรเขาไม่ได้
ใช่
ก็ได้แต่แต่รู้
ใช่ ใช่แค่รู้แม้แต่รู้ก็ไม่บังคับมันรู้เองได้
รู้รับรู้ ครับ มันจะรู้ก็ก็รู้ของมันไม่รู้ก็ไม่รู้
เนี่ยที่เราปฏิบัติเราหมายกันหมดเลยและก็หมายผิดผิดว่าจะต้องวาง
ครับ ครับ
นี่คือกำแพงวาง ทำลายนั่นคือกำแพงทำลาย จริงๆว่าต้องทำลายมันไม่มีตัวต้องทำลายตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีตัวจะต้องระวางแต่แรกแล้วเพราะมันไม่มีอะไรเลย
สาธุ สาธุ เตรียมเครื่องมือเต็มที่เลยนะจ๊ะ
ไอ้เครื่องมือเตรียมที่
เตรียมเครื่องมือเต็มหลังเลยกะว่าเจอจะ
จะทำลายให้หมดเลย
ลุยเลย
โอ้ย
วางมันซะ ต้องแบกไว้ทำไม
แบกไว้ทำไม
ครับครับกราบขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็
เนี่ย ปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเลย
ทีมงานครับ
ตั้งท่าเต็มที่มาจากไหนนะ
สาธุ สาธุครับอาจารย์
มาจากไหน
เอาอยู่นนทบุรีครับอาจารย์
ตั้งท่ามาจากมนนนะเตรียมเครื่องมือมา
อ๋อเตรียมมาเลยจากบ้านกะมา
ทำลายเต็มที่เนี่ยทิ้งเครื่องมือไว้นี่เนี่ย
ครับ
ไปตอนกลับไปแล้วเราจะรู้ตัวเดียวกลับไป
ครับ
แต่หลายหมดสิ้น
แล้วแล้วก็ อันนี้เข้าใจครับว่าสิ้นคิดนะคิดว่าเข้าใจมันไม่ได้คิดแต่รู้ว่าจะ
เนี่ย อยู่แบบคนสิ้นคิด ใช่ไหม
ครับ
มันสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นรู้
ครับ
พอรู้ไม่จบสิ้นแล้วมันรู้ไปเรื่อย
ครับ ครับทุกอย่าง
อยู่รู้โดยที่ไม่ต้องชี้
ครับ
สุดท้ายก็รู้แบบไม่รู้ไม่ชี้แต่รู้อยู่
ครับ อืม รู้จัก แล้วก็ที่พูดถึงเรื่องตั้งเป้าว่าเอ้ยเจ็ดเคยทำแต่เจ็ดวันเจ็ดวันแล้วสามวันจริงๆมันไม่ได้ สามวันหรอก
อืม
ต่อให้สิบวันนั้นมันไม่รู้ก็ไม่รู้
ใช่ไม่ต้องเจ็ดวันไม่ต้องสามวัน
เออมันมันอยู่ที่ตัว
เอาวันนี้ให้แจ้ง
ครับ
เพื่อจะได้ไม่มีวันพรุ่งนี้อีกให้ทำอีก
สาธุ
แจ้งวันนี้วันหน้าก็ไม่มีแล้วเพราะหมดวันนี้วันหน้าจะต้องทำอะไรอีกล่ะ
ครับ
เหลือเจ็ดวันก็เป็นกำไรไปแล้ว เหลือยังไม่ตายก็เป็นกำไรไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กำไรความสุขกำไรความทุกข์กำไรของรู้ ตายก็คืนหมดเพราะเรามา จากว่ามีอะไรต้นทุนเรามาเราลงทุนอะไรมา
อืม อืม
มาจากความว่างเปล่าและกำไรคืออะไร ความว่างเปล่า
ฟัง
เรามาจากศูนย์กลับไปก็เป็นศูนย์ แต่เราอยู่เราอยากได้มากกว่าศูนย์ทั้งที่เรามีต้นทุนเป็นศูนย์ แล้วเราจะได้อะไร จากต้นทุนเดิม ก็ไปกลับสู่ความเป็นศูนย์เหมือนเดิม นั่นคือความจริงใช่ไหม
ครับ
นั้นอย่าหวังอะไรในโลกใบนี้เพราะโลกนี้ไม่ได้อะไรให้กับเราเลยให้แต่ทุกข์ที่เรามาเห็นนั่นเอง
สาธุ
ให้แต่อุปทานให้แต่ความยึดมั่นถือมั่น ให้แต่ความแก่ความเจ็บความตายให้แต่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งที่เรามาจากศูนย์คือต้นทุนเดิม เราจะลงทุนอะไรเพราะเรามีศูนย์กลับไปก็ได้แค่ศูนย์กลับไป นั่นคือความอิสระไม่ต้องกลับมาใช้อะไรอีกแล้ว เบาไหม
ครับสาธุพระอาจารย์
สาธุ
ครับครับขอบพระคุณพระอาจารย์และก็ทีมงานทุกท่านครับ
เนี่ย